สวัสดีค่ะ พบกันคลิปนี้เป็นวันออกพรรษาปี 2566 ที่วัดป่าดงใหญ่ ตำบลเชียงหวาง อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานีค่ะ วันออกพรรษาเป็นวันสิ้นสุดระยะเวลาจำพรรษาของพระภิกษุสงฆ์รวม 3 เดือน จะตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 11 เราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นวันมหาปวารณา เป็นวันสำคัญทางศาสนาพุทธแบบไทย พระสงฆ์จะประกอบพิธีธรรมสังฆกรรม เป็นการเปิดโอกาสให้ภิกษุ ว่ากล่าวตักเตือนกันได้ในระหว่างเข้าพรรษา ซึ่งการให้ผู้อื่นว่ากล่าวตักเตือนได้ทำให้รู้ข้อบกพร่องของตนและเปิดโอกาสให้ซักถามข้อสงสัยซึ่งกันและกันได้ รุ่งขึ้นวันแรม1 ค่ำเดือน 11 จะเป็นบุญกฐินประเพณีของวัดแห่งนี้นะคะ มาชมมาฟังกันว่ามีความสำคัญอย่างไร
ละท่าน ปีหนึ่งกับที่นี่ครั้งหนึ่ง วัดหนึ่งกับที่นี่ครั้งหนึ่ง ทอดกฐินได้ครั้งเดียว วัดที่นี่พระภิกษุจำพรรษาอยู่ครบ 5 รูปขึ้นไป พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีพุทธานุญาตให้วัดนั้นๆการกฐินได้ การกฐินได้มีอานิสงส์ยิ่งใหญ่ อีกอย่างหนึ่งจะได้ เปิดโอกาสให้พุทธบริษัท มีอุบาสกอุบาสิกา มีศรัทธาในพุทธศาสนา ได้ ประกอบทานได้สร้างทานเป็นมหาทาน เรียกว่ากาลทานเลย ทานตามกาลตามเวลาปีหนึ่งสิมีครั้งหนึ่ง ผู้ที่มีศรัทธาแรงกล้า อาจจะเป็นเจ้าภาพ คนเดียวเนี่ย ทำทาน เรียกว่ากฐินทาน ก็คือคำพุทธาจารย์จะมี ที่กล่าวไว้จะมีหลายท่าน หลายเรื่อง เรื่องกฐิน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าคนมีพุทธานุญาตไว้ให้ มีอานิสงส์ยิ่งใหญ่ ผู้บ่มีกำลังศรัทธา ก็คอย แปะ คอย ติดคอยหอยตามน้ำเพลิน ผู้มีกำลังหน่อยมีศรัทธา มีกำลังทรัพย์ กำลังศรัทธาหน่อย เขาก็คอยติดตามผู้เพิ่นมีกำลังหลายคือยังกินนาบานนี่แหละ ที่เป็นกล่าวไว้ ข้างฮอดผ้า บ่มีกำลังทรัพย์เอาผ้านุ่งตนเองไปซัก แล้วก็เอา ไปขาย ไปซื้อได้ มาอนุโมทนากฐิน อันนี้ตามตำราเพิ่นกล่าวไว้ แต่ไม่คิดศรัทธาอยู่กำลังทรัพย์มันหน่อยแต่คอยติดน้ำเพิ่น ติดสร้อยหอยตามน้ำเพิ่นไปเป็นบุญเป็นอานิสงส์ยิ่งใหญ่ อันนี้คือกัน พอ ผ่านวันนี้ไปแล้ว มื้ออื่นนี่ก็ที่ได้ทอดกฐินเลยผู้ที่มา งานออกพรรษา ลูกหลานที่มาจากทางไกล มาจาก ไปทำงานทำการแม่ได้กลับขึ้นมาบ้าน มาเยี่ยมยามบุปการีบิดามารดา ปู่ย่าตายายของเฮา ได้มาทำบุญอุทิศต่อบุปการี เฮาก็จะได้มามีโอกาส ได้มาสร้างน้ำทำบุญได้มีโอกาสได้สร้างมหาทานน้ำเพิ่นแต่เฮามีกำลังทรัพย์หน่อย เฮาคอย ติดคอย ใส่หอยตามน้ำเพิ่นทีละเล็กทีละหน่อยไป ผู้มีกำลังทรัพย์หลายก็แล้วแต่เพิ่น สิได้กอบโกยเอาบุญเอากุศลตามกาลตามเวลานั่น แล้วเฮา อย่าปล่อยวันเวลานั้นผ่านไป ผ่านกาลผ่านเวลาไปเมื่อมีโอกาส ก็ประกอบกรรมดีสร้างกรรมดีให้ทานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนา ซึ่งเมื่อนี้เป็นเมื่อ วันธรรมสวนะ
เมื่อพระสงฆ์จำพรรษาครบไตรมาสได้ปวารณาออกพรรษาและได้กรานกฐินแล้วย่อมได้รับอานิสงส์นี้ แต่ละชุมชนจะมีการทำบุญตักบาตรที่แตกต่างกันไปค่ะ การสั่งสมบุญนำความสุขมาให้ นี่คือสาระที่เคทีนำมาฝากเพื่อนๆวันนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจ พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ